น้ำตกน้ำไม่ตกบอกได้
ใช่ครับ
อ่านี่ครับ
อันนี้มาม่าสองก้อน
ก็ทำเกินมาทำ เกาเหลา
หนาวเนี่ยของเรา
สามสี่สิบ
ไง นี่ไงสี่สิบร้อยห้าสิบ
ห้าสิบสามอ่ะ
เออ
เรียบร้อย หลังจากเราไปที่บ้านแสงตะวัน บริจาค อาหาร ให้กับน้องหมาน้องแมวแล้วนะครับ ก็ขับรถเลยเข้ามาแถวแถววัดหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่ครับมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือ แปดปังปัง นะคุณก๋วยเตี๋ยวเรือแปดปังปัง เป็นร้านที่เวลาเรามาที่ บ้านสวนลาภวิไลพงศ์ก็เฮียจะซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฮะไปทานเป็นมื้อกลางวัน ได้ชิมหลายครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาที่ ร้านของเขานะครับ อืม ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมีเรือจอดอยู่เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือแปดปังปังมาทานอาหารกลางวันกันก่อน <laughs> ล้างไม้ล้างมือครับ นี่เรามาก็เกือบเกือบจะบ่ายสองโมงแล้วนะครับคนก็ยังเยอะอยู่เห็นเฮียวันชัยบอกว่า โดยปกติ ถ้าตอนช่วงเที่ยงนี่แทบจะไม่มีที่นั่งเลย <laughs> ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ อ่านี่ครับ <laughs> เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสไตล์ก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหมครับอ๋อหมูอย่างเดียวนะมีหมูอย่างเดียวน้ำตกใช่ไหมฮะ อ่านี่นี่ ตกก็ได้ไม่ตกก็ได้นี่นี่จัดกันแบบนี้เลยครับ บอกว่าปกติช่วงเที่ยงช่วง เที่ยงนี่คนเยอะมากเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
เยอะมากเลยครับ
ก็น่านะครับมีเพราะฉะนั้นหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ใหญ่ขนาดนี้เลย <laughs> อ่าช่องโดโด้พาเที่ยวครับ ใน YouTube <laughs> ฮะ ออกอากาศเมื่อไหร่ก็ดูได้ครับดูในช่อง YouTube นะฮะชื่อว่าโดโด้พาเที่ยว ก็กดกดกดติดตามไว้ฮะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ พอคลิปออกก็มันก็จะมาแจ้งเตือนนะฮะกดกดติดตามกดระฆังไว้ครับอ่าเนี่ยฮะโดโด้พาเที่ยวเนี่ยที่ที่เสื้อผมเนี่ย <laughs> นี่ครับทางท่านเจ้าของร้านอยากอยากติดตามกดติดตามใน YouTube อ๋อเนี่ย <laughs> นี่นี่ นี่ครับมาดูกันเลยนี่ลวกหม้อใหญ่ๆขนาดนี้
ใกล้จะหมดแล้วครับเลยดูไม่สวยเท่าไหร่
อ่า นี่ขนาดใกล้จะหมดยังน่าทานขนาดนี้นะฮะ อือ เอออันนี้ลวกลวกหมูเปื่อยไว้เนาะ อ่าโดโด้พาเที่ยวครับ โอ้น้ำซุปหอมมากเลยอ่ะยืนอยู่นี่ รู้สึกว่ามีมัดมัดนั่นอ่า
เครื่องเทศเป็นสูตรเฉพาะของร้านครับ
เครื่องเทศ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านแล้วก็เหมือนกับมีใบเตยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใบเตยให้หอม อ่าเครื่องเทศสูตรเฉพาะของทางร้านใส่ห่อผ้าไว้เลยนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะเดี๋ยวก็สั่งกันที่โต๊ะนะอืม น้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวอ๋อนี่มีน้ำน้ำเหมือนกับน้ำปรุงโดยเฉพาะใช่ไหมฮะ
อ่ะหมุนหน่อย
อ่าสูตรน้ำปรุงสูตรน้ำปรุง อ่ามาดูกัน ร้านก๋วยเตี๋ยวอันลือชื่อผมได้ทานหลายหนแล้วล่ะ
มีสองใหญ่หนึ่ง
<laughs> มีคนซื้อไปให้ผมทานหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่เคยมาที่ร้านสักทีอืม อ่าก็ปรุงกันแบบนี้เลย อันนี้เนื้อเปื่อยนะอ่าสั่งเนื้อเปื่อยลูกชิ้นเนื้อสด ตับ อืมก็ใส่ตามนี้เลยครับ แล้วก็จะมีน้ำปรุงใช่ไหมเรียกว่าน้ำปรุงใช่ไหมฮะ สูตรเฉพาะของทางร้านเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วก็ส่งไปทางนี้ เสร็จแล้วก็ส่งมาทางนี้อ่า ส่งโพยมาทางนี้ไฟ
เกาเหลาเป็นสามนะ
ไฟลวกเส้น
อ่า
อ่าไฟลวกเส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ อ๋อน้ำกระเทียมเจียวครับ
เหลาสาม
อืมนี่มาอย่างนี้เลย กลิ่นหอมน่าทานมากครับ ลวกกันหม้อใหญ่ๆเลยครับ
สดอะไรเนี่ย ไอ้สดมาเนี่ยอันนี้สิ
อืมนี่เกาเหลานี่เกาเหลา
เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย ตอนมาม่าร้อยห้าสิบบาทหนูแค่สิบชิ้นหนูจะเอา
อ่าอันนี้น้ำตกใช่ไหมนี่น้ำตกน้ำตกอืม
ครับผม
ชามเท่าไหร่ครับอย่างนี้เดี๋ยวนี้
อ่าเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาทครับ
อ่ายี่สิบบาทก็ทานได้ แล้วเกาเหลานี่เท่าไหร่ฮะ
เกาเหลาสี่สิบห้าสิบ
เกาเหลาสี่สิบห้าสิบ น้ำตกน้ำไม่ตกบอกได้
ใช่ครับ
อ่านี่ครับ
อันนี้มาม่าสองก้อน
ถ้าทำเกินมาทำ
สามสามเนี่ยของเรานี่ไง
เกาเหลา สามสี่สิบ
นี่ไงสี่สิบร้อยห้าสิบ
ห้าสิบสามอ่ะ
เออ
เรียบร้อย
มาม่าสองก้อนเลย
เดี๋ยวไปดูที่บรรยากาศในร้านครับก็นั่งกันได้สบายสบายครับ นี่ครับมาดูกันที่โต๊ะเลย คุณตู่ไปเอาอะไรมาอ๋อก็มีผักบริการครับ
จาน
ที่บ้านเรียกเรียกถั่วงอก
อ๋อถั่วงอกถั่วงอกดิบ เขาสั่งน้ำตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขา
เนี่ยเดี๋ยวเขามาก็สั่งได้เลยครับ
อ่ารับอะไรอีกไหมคะ
น้ำใจกินอะไรเกาเหลา
เกาเหลาเกาเหลาครับ
เป็นไงครับบอกรสชาติหน่อย
อร่อยครับ
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม
ใช้ได้
น้ำตกไหมของอาจารย์ ตามสูตรเขาเลยเนาะ
ตามสูตรเลยครับ
เนี่ยข้าวของคุณ
โดโด้ต้องใส่แน่ๆเลยกินใหญ่เลย
คุณยุ้ย
อืม
จานต้องใส่ให้สั่งให้โดเพิ่มแล้ว
จริงๆไม่ต้องปรุงก็ได้นะคะอาจารย์
ไม่ต้องปรุงเลยเนาะ
ใช่
อร่อย
สั่งให้โดเพิ่ม
เธอสั่งใส่อะไรเพิ่มยังหมู
อ่านี่เขายังมีแคบหมู
แคบหมูหรือกากหมูคุณตั๊กเนี่ยเนี่ย
อันนี้แคบหมู
กว่าอันนี้เด็ดกว่า
อ๋อเขามีกากหมูอย่างนี้ด้วย
กากเจียว
เอาอย่างนี้มาอีกถ้วยหนึ่ง
ได้ค่ะ ของกากเจียวเพิ่มอีกหนึ่งค่ะ
เอากากเจียวอีกหนึ่ง
แล้วเอาน้ำเราสั่งเลย
เอาโอเลี้ยงอะครับ โอเลี้ยง
แก้วหนึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ของโดสั่งเพิ่มไหมของโดสั่ง
โดเอาอะไรอีก
ใส่พริกอย่างเดียวอร่อยแล้วอ่ะ
ใหญ่
ธรรมดาพอ
อืม
นั่นใหญ่ถามนะ
ธรรมดา
เส้นใหญ่ธรรมดา นี่ครับ ของผมผมสั่งบะหมี่ แล้วก็ เขามีท็อปปิ้งนะมีสั่งเพิ่มไข่มะตูม หรือว่า อ้าวนี่อะไรล่ะมันหายตัวไปแล้ว
เอ้าจริงเหรอ
นั่นไงเต็มชามเลย
ส่งให้ปุ๊บพวกเทเลยอ่ะกากหมูฮะกากหมูอันเนี้ยหลงอยู่นี่หน่อย
กากเจียวกากเจียว
กากเจียวกากเจียว อืม แล้วผมชิมชิมแบบไม่ปรุงนะฮะชิมไม่ปรุง
ข้าวไม่หมดเหรอ
คือเมื่อกี้ที่ไปดูอ่ะอาจารย์ไก่เขามีเขามีน้ำปรุงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเขามีน้ำปรุงเขา
แยกต่างหาก
เออเขามีน้ำปรุงหยอดมาเลยอ่ะ แล้วก็ในน้ำซุปของเขาเนี่ยก็ผมว่าเขาเข้มข้นอยู่แล้วนะ แล้วก็ตอนปรุงอ่ะเขาก็เอาน้ำปรุงหยอดลงไป มันก็น่าจะรสชาติอร่อยแล้วนะ อืมใช่ไม่ต้องปรุงก็ได้ ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะแทบจะไม่ต้องปรุงเลย นอกจากคนชอบเผ็ดก็เติมเผ็ดไป นะครับ นี่ อืม อืม อร่อยครับ
เอาผักไหมคะ
มีผักด้วย เด็ดเอาผักนี่หอมๆใส่ลงไปหน่อยครับ อืมหอมๆโหระพา โหระพาหอมๆใส่ลงไปหน่อย
เออว่ะตายหาแล้ว อันนี้จ้ะ
อืม
เลี้ยงจ้ะ
โอเลี้ยงครับขอบคุณครับนี่ สั่งโอเลี้ยงมาทาน
นี่ของน้อง น้องน้องโดแล้วก็กากเกียวนะคะ
โดโด
อืม
ยำ
เอาสองเลยครับกากเจียวมาสอง
โดไวเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวโดเบิลแล้วเนี่ยมาแล้ว
โดเบิ้ลแล้ว
ก็กินใหญ่เลยอ่ะโดโด้อ่ะ แต่อร่อยก็จริง
ไข่ ผมว่า <coughs> รสชาติ ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ กินกับไข่เข้ากันครับ ไข่ไข่มะตูมอ่ะมาแล้วกากเจียว โดโด้พอนะโดไม่ต้องเอากากนะเมื่อกี้เหมาคนเดียวไปแล้ว เนี่ย กากเจียวหยิบใส่มา อืม กินไข่กันครับ
อย่าลืมนะครับ คลิปที่ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตอ่ะอย่าลืมบอก แฟนคลับว่า ออกจากตลาดมาแล้วหลง
นึกนานจัง
ออกมาจากตลาดแล้วหลง มาถึงช้าเพื่อนคอยฮะคุณตู่ อืม อร่อย กินกากกันเพื่อนดู เขามีเป็นกาก กรอบครับ อืม ใส่ไข่หน่อยใส่ไข่เอาเอาเอาไข่โชว์หน่อย อืม กิน กินกันเงียบเชียบเลยไม่มีใครคุยกันเลย ครับ
กำลังอร่อยเลย
อืม บะหมี่เขาใช้ เส้นแบนๆอ่ะ อร่อย อืม เนี่ยไข่แดงครับ
ใช่ใช่ปะ
ครับพี่ ครับ เนี่ยเพิ่งเนี่ยเพิ่งมาครับ ครับ ซื้อใหม่
เผ็ดอีกแล้ว
เป็นนะคะ
<laughs> เผ็ดอีกแล้วกินอะไรก็เผ็ด
มัน
ใส่พริกเยอะเหรอ
มันก็ ปกติ ชมเยอะ เป็นบ้าน
แล้วแล้วเดี๋ยวระวังนะเดี๋ยวพอพรุ่งนี้อะไรนะ
ทำเป็นโรงเลี้ยง
เฮียพรุ่งนี้อะไรนะ
ป่วย
ไม่สบาย
พรุ่งนี้ไม่สบายพอไปเที่ยววันแรกก็สดใสพอวันรุ่งขึ้นอะไร
จะเยอะหน่อยห้าร้อย
พอวันกลับ ไม่สบาย
แซว
ใช่ไหม
คุยเรื่องบ้าน
จะไม่สบายใช่ไหม
เป็น
ไม่นิดอ่ะ
ต่อต่อที่มันอยู่
อืม นี่เพโดชามที่สอง
โอ้โหโดโด้แซ่บมากเลยอ่ะ
ล้างคอ ล้างคอด้วยขนม
ครั้งแรกครับที่ผมทานก๋วยเตี๋ยวโดยไม่ได้ปรุงนะฮะ อร่อยจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปรุงเลยครับกินหมดเกลี้ยง
คนละคู่คนละคู่ จานจานไก่นี่
ครับ
อืม
คนละคู่เอา
อ่าล้างปากด้วย
ใครไม่มีคู่ครับ
เรื่องของคู่อาจารย์
อืมล้าง
ไอ้ผมคู่อาจารย์ไก่
ล้างปากด้วยอะไรนะขนมถ้วย
อย่ารีบบอก
ขนมถ้วยโบราณ
ขนมถ้วยโบราณ
ข้าวรองท้องเลย
แต่ถ้าเกิดใครกินข้าวไม่หมดห้ามกินขนมถ้วยเพราะเดี๋ยวมันจะทำให้
ผมก็บอกกันทุกคนเลยนะ
ยังกินหมด
มานั่งเผ็ดนั่งเผ็ดอยู่นั่นแหละ
อืมน้ำเผ็ดอยู่นั่นเลยเฮียเลย
เดี๋ยว คุณตั๊กขนมถ้วยอะโต๊ะไม่ให้โต๊ะตัก
อ๋อไม่ใช่เฮีย
ตามใจตามสบายนะฮะ
เรากินไหม
ช่วยเอาละ
อ่ะเราชิมสิเอาชิม
เขาบอกอยู่ว่าขนมถ้วยกูตัก
อืม เมื่อเด็กๆกินไม่เป็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กินทุกอย่าง อาจารย์ไก่เคยเจอใช่ไหม
กินไม่น้อยด้วยนะ
เอออาจารย์ไก่เจอเจอโดแต่เด็กๆเป็นไงเมื่อก่อนไม่กินอะไรก็ไม่กิน
กินยาก เดี๋ยวนี้ล่ะ
วางเหลือ เดี๋ยวนี้สองชามไม่พอ เมื่อก่อนใช่ไหมไปไหนปุ๊บเหลือ
กินเหมือนดมอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไง
ตอนนี้โอ้โห
ตัวใหญ่กว่าไก่แล้วเนี่ย
ไม่เหลือเลย เกลี้ยง
คิดยัง คิดแล้วรวมแล้ว เดี๋ยวถามเจ้าของร้านตรงตรงนี้เอ่อมายังไงครับเผื่อคนจะมาทาน
บอกไงดีมา อยู่นครชัยศรี
จ้ะ
เส้นหลวงพ่อสมหวังอะค่ะเก่าหลวงพ่อเปิ่นบางพระ
อ่าอ่า เข้ามามองหาร้านชื่อ
แปดปังปังค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือแปดปังปัง
ก๋วยเตี๋ยวเรือแปดปังปัง เป็นครั้งแรกที่ผมกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ได้ปรุงอ่ะ ไม่ต้องปรุงอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย นะครับ
น้ำมันหมูเขาขายน้ำมันห น้ำมันหมูมาจากกาก
อืม อ๋อแต่เดี๋ยวนี้คนหันมานิยมกินน้ำมันหมูนะคุณยุ้ยใช่ไหม
ที่บ้านยุ้ยบางทีก็เอากากมาเจียว
เอ้ยเราเราซื้อน้ำมันน้ำมันทอดอะไรไปหรือยัง ถ้ายังซื้อน้ำมันหมูไปเลย คุณเมื่อกี้ซื้อน้ำมันทอดอะไรยังคุณ น้ำมันพืช ซื้อเลยน้ำมัน
เท่าไหร่น้ำมัน
เจ๊
ถุงละยี่สิบค่ะ
เอาถุงเยอะไหมอะ
ครึ่งกิโลกว่า
ได้ค่ะพอแล้วค่ะ
นะครับ
น้ำมันเก่ามันก็ยังมีอยู่หน่อยนะคุณตั๊ก
มีไหม
มีค่ะมีมี
มี
เดี๋ยวไปเทรวมได้ไหม
ไม่ได้เอามาจากบ้านนะ
อะไร
น้ำมันไม่ได้เอามาจากบ้าน
ไม่ได้มาอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ อ่ะโอเคโอเค
มีหลังตู้ข้าวมีอยู่
มีมี
ครับงั้นก็ สำหรับก๋วยเตี๋ยว อะไรนะคุณตู่อะไรปังๆนะก๋วยเตี๋ยวเรือแปดปังปัง
แปดแปด
แปดปังปัง แปดปังปังไม่รู้แปลว่าอะไร ก็คงเท่านี้นะครับ
ปังปังแสดงว่ามันดังดังมันใหญ่
อ๋อมันดังๆนะแปดก็เหมือนกับเลข infinity นะแต่อร่อยจริงอร่อยจริงครับอร่อยจริง เฮียซื้อไปทานหลายครั้งละไปไปให้ทานหลายครั้งละเพิ่งมากินที่ร้าน นี่ครับแล้วก็เขามีไอตัวกากหมูใช่ไหมเขาก็เจียวน้ำมันน้ำมันขายนี่ถุงนี้ยี่สิบบาทฮะเดี๋ยวไปทำกับข้าวกัน ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับบรรยากาศดีสวนหลังสวนด้านหลังเขามี สวนดอกไม้ให้ดูด้วย เอาห้องน้ำอยู่ตรงนู้นอ่ะ เออพาไปเดินดูสวนนิดนึง เออเนี่ยนั่งหันหลังให้กันเลยไม่รู้สวนเขาสวยครับนี่เพื่อนๆครับเดินไปดูนิดนึง ก็ไปฉี่กันไหม
นี่ต้องเดิน
นี่นี่เขาทำเครื่องหมายไว้นะ
ได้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 เดินได้สองทางได้ตรงนี้ได้
นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยเป็นสวน แล้วก็มีชิงช้าครับ โอ้ข้างหลังนี่ปลูกดอกไม้ไว้สวยงามเลยครับ อันนั้นทำเป็น มีต้นไม้บังอยู่ มีเครื่องหมายห้องน้ำ อืม ไม่น่าจะเชื่อว่าเป็น สวนด้านหลังของก๋วยเตี๋ยวครับ สวยงามมาก ไป เอาโดไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าไปฉี่ โดโดโดผิดทางทางนี้ ทางนี้ <laughs> ไปครับไป อ่า คลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับ สำหรับการพามาชิมก๋วยเตี๋ยว หลังจากไปบริจาค อาหารให้กับน้องหมาน้องแมว เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะไปมีปาร์ตี้กันครับ ที่บ้านสวนลาภวิไลพงศ์วันนี้วันเสาร์อาทิตย์เป็นวันเสาร์ที่เขาว่าประเทศไทย เขาว่าประเทศไทยมีพายุเข้านะฝนตกทั้งวันนี่ผมก็ยืนตากฝนปลอยๆอ่ะครูตั๊กมาเห็นสวนดอกไม้นั่งชิงช้าสิ ชิงช้า
ใช่จะถ่ายรูปดอกไม้ก่อน
นี่ครับ แสงมันไม่ค่อยมีนะมันจะถ่ายสวยเหรอ
สวยเอาคุณถ่ายรูป
อ่า น้องยุ้ย ยอมยอมไปยืนตากฝนดูดิ อยากถ่ายรูป อยากถ่ายรูป
ไม่มีโทรศัพท์มา
<laughs> ไปไปไป อ่าไป
ใครจ้า
ให้สาวๆเขาถ่ายรูปครับ งั้นคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปปาร์ตี้กันเล็กๆน้อยๆ ที่บ้านสวนลาภวิไลพงศ์ เราจะทำอะไรรับประทานกันบ้างนะครับ ต้อนรับน้องใหม่ ต้อนรับน้องใหม่พี่ไก่ สู่บ้านสวนลาภวิไลพงศ์ครับ นี่เดี๋ยวไปจัดเมนูกันนะ ปิ้งย่าง เดี๋ยวยกเรื่องปิ้งย่างให้อาจารย์ไก่ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มให้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ โดครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วตามไปที่เข้าแค่อะไรเงี้ย
ครับ ขอบคุณเฮียครับ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ